เรียกได้ว่าเกิดเป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักบนโลกโซเชียลค่ะสำหรับเอ็มมี่ แม็กซิมค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา สาวเอมมี่ค่ะได้เดินทางไปที่สน.คันนายาว เพื่อเข้าเยี่ยมทอยทอยธนภัทรที่ก่อเหตุแทงแฟนสาวดับคาบ้านพักค่ะ ซึ่งทอยทอยเป็นนักแสดงในสังกัดของสาวเอมมี่แม้จะเพิ่งเซ็นสัญญาไปได้แค่วันเดียวก่อนเกิดเหตุก็ตามค่ะ ซึ่งประเด็นดราม่าเกิดจากการที่เจ้าตัวเป็นลมหน้าสน.หลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะ จนชาวเน็ตค่ะแซะว่าเจ้าตัวหิวแสง ซึ่งสาวเอมมี่ค่ะได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์ที่มันหนักมากขนาดนี้ ได้โปรดอย่าใช้คำว่าหิวแสงกับเอมมี่เลย หิวแสงใช้กับเอมมี่ไม่ได้ ไม่เคยต้องการชื่อเสียง เพราะที่มีอยู่มันก็มากพอแล้ว ได้โปรดเข้าใจกันบ้างนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าคุณด่าเอมมี่หยาบคายได้ตามสบายนะคะ แต่เราเคยบอกกันหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเราต้องขอโทษกัน รู้นะคะว่าเอมมี่ต้องการอะไร แล้วอย่ามาว่าเอมมี่หน้าเงินเลยนะคะ เพราะคอมเมนต์ของพวกคุณมันทำร้ายชีวิตเอมมี่จริงๆ เอมมี่ผิดมากไหมคะ ที่จะปกป้องตัวเอง เอมมี่ผิดมากไหมคะ ที่จะปกป้องบริษัท เอมมี่ผิดมากไหมคะ ที่จะปกป้องพี่ๆน้องๆทีมงานผู้บริหารของเอมมี่ค่ะ